ยังใช้ได้ เรื่องสงสัยแล้วว่าทำไมมาถึง ตากูขนาดนี้ วันนี้ผมมีเซต perk มาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ไม่รู้จะเอา perk ไหนไปเล่นแล้วนะครับโดยที่เซต perk เนี่ยสามารถใช้จูก็ได้ใช้ปั่นไฟก็ได้ใช้ช่วยเพื่อนก็ยังได้นะครับโดยมาเริ่มกันที่ perk แรกนะครับประตูแห่งโอกาสของเคทเดนสัน perk นี้ทำให้เราอ่านออร่าแผ่นไม้และหน้าต่างในระยะ 32 เมตรจากตัวเรานะครับเวลาที่เราโดนฆาตกรไล่เราจะได้รู้นะครับว่าเราสามารถไปเล่นไม้แผ่นไหนได้หรือว่าหน้าต่างอันไหนได้นะครับ และ perk ที่2 perk ปราดเปรียวของเฟิงหมินนะครับเอามา combo กันกับ perk แรกนะครับโดยที่ perk นี้เวลาให้เราวิ่งกระโดดข้ามหน้าต่างหรือว่าแผ่นไม้นะครับอย่างรวดเร็วเราจะได้สถานะเร่งรีบนะครับหรือว่าวิ่งเร็ว 50% นาน 3 วิแต่ทำให้เราติดสถานะหมดกำลังนาน 40 วินาทีนะครับ perk นี้เอาไว้ใช้ฉีกได้นะครับ perk ที่3 perk เดจาวูนะครับ perk นี้จะทำให้เรามองเห็นออร่าเครื่องปั่นไฟ 3 เครื่องที่อยู่ติดกันนะครับเป็นสีแดงและเวลาเราไปปั่นนะครับเราจะได้เอฟเฟกต์สถานะซ่อมแซมเร็วขึ้น 6% นะครับ perk สุดท้ายนะครับเราต้องทำได้ perk นี้เวลาเราช่วยเพื่อนออกจากตะขอนะครับเราได้ ความเร็วรักษาเพิ่มขึ้น 100% นะครับนาน 90 วินาทีนะครับเป็น perk ที่ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับ เริ่มเกมก็หาฆาตกรกันเลยตอนนี้ ตัวอะไร โอ้ ชานิกิ เอาบ้านใหญ่ก่อนเลย มึงเล่นกันไหนเนี่ย อ๋อทานามา แล้วเพื่อนต้องเจ็บหนึ่งแน่ๆคนหนึ่ง ทานาได้ใช้ทั้งเกม ตานี้ มันเล่นกันไหนของมัน อ๋อ นู่น เจอเราไว้ได้ไงวะเราไว้มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้มึงเอาสองอันเลย โอเค ฮิวเลยเรามีฮิวเร็วอยู่แล้ว เรียบร้อย ตรวจ2เครื่องเสร็จ1ลายรถเหลือง เข้ามันใหญ่ เข้าไหม กลับ เอากลับไหน เก็บ2ตกใจ จริงๆถ้าเรามีติดเอฟเฟกต์อีอะไรนะหนึ่งเพื่อนเราจะตะขอและฮิวเร็วเราก็ยังฮิวเร็วต่อนะจริงแล้ว ต้องบอกให้ทีหนึ่งอ่ะเพื่อนมันติดเจ็บเองอยู่ละ โอเค มันจะไม่มีประโยชน์ โอ้โหมุมนี้มึงก็อยากจะโดดกูอีกเนาะ เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาใช้ตรงนี้ ไปหมดอ่ะ ไอ้เหี้ย วันเลยยังใช้ได้ เรื่องสายแล้วว่าทำไมมาถึง ตากูขนาดนี้ น้องหน้าต่างเลยเหรอ อ้าวโอ้ยโนวัน เปิดเลย โดนไล่เลย ไม่เจอโทเทมแถวเนี้ย ไม่ช่วยละ ไม่ไหวเอ้าช่วยเลยเหรอ <coughs> แล้วกูยังไม่เสร็จด้วย โนวันก็ยังไม่เอาออก เฮ้ยเพื่อบีดินทุกเอง โนวันเพื่อนหาไม่เจอเลย โอ้โนวันอยู่นี่ โนวันอยู่ประตูอีกฝั่งเลยก็ว่าแหละทำไมมันถึง นั้นหาไม่เจอ เดี๋ยวรอ